สวัสดีครับ ก็วันนี้ช่อง UncleDoung นะครับ จะ พาทุกคนไป ร้านซีดี ที่ เหลืออยู่ไม่เยอะละในเมืองไทย ผมว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ติด หนึ่งในห้าร้านที่เหลืออยู่ ในเมืองไทย นะครับ ชื่อร้าน Musicland เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมว่า ร้าน Musicland นี่มี ซีดีเพลงอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ร้านพี่เหน่งเนี่ยนะครับ Musicland เนี่ยจะอยู่ตรง โรงแรมอินทราประตูน้ำ นะครับ ก็จะมีที่จอดรถบนห้าง ก็เลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ย นะครับ ร้านพี่เหน่งจะอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย ตอนนี้มันใช้ชื่ออินทราสแควร์นะครับ ขอเลี้ยวแป๊บนึง สามารถจอดบนตึกได้นะครับ ก็ สามสิบนาทีแรกรู้สึกจะจอดฟรี ถ้าขับรถมานะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขับมาก็ ประตูน้ำเส้น หน้าโรงแรมอินทรานะครับ เรียกถนนราชปรารภ เราจะขึ้นมาอย่างนี้ ก็มาถึงแล้วนะครับที่ห้างอินทราประตูน้ำ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปรับซีดีที่สั่งไว้กับพี่เน่งเจ้าของร้าน Musicland นะครับแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไงบ้างนะครับ Musicland นะ ถึงแล้ว สวัสดีครับ พี่เน่งสวัสดีครับ ถ่าย ฮะ ไม่ได้ผอมเหมือนเดิมอ้วนเหมือนเดิม ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยลง YouTube <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศร้านพี่เน่ง เล็กไม่ชอบออกกล้อง
โอ้นะอินคาอินคาใช่ไหม
ก็จะประมาณนี้นะครับ
อินแคทไม่ได้เอาใช่ไหมดวง
อะไรนะครับพี่
วันนั้นเอาอินคา
อินคาพี่
กับออดี้ใช่ไหม
ออดี้อินคาของแผ่นแล้วก็มี อะไรวะ
ออกเยอะจำ
แบ็คแบ็คเลเบิล
ฮะ
ผมมีกี่แผ่นวะ มีกี่แผ่น
แซ็กไวใช่ไหม
ฮะ
แซ็กไวใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
นะครับพี่หนึ่งจะเชี่ยวชาญในเพลง hair band นะครับ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เมทัลอะไรพวกนี้แต่ hair band
ออดี้ให้
ประมาณนี้เดี๋ยวผม รับซีดีก่อน